ตามกันต่อสำหรับคดีใหญ่แอมไซยาไนด์นะครับที่หลายคนกำลังเรียกกันคดีวางยาพิษมี2ประเด็นสำคัญที่ต้องอัปเดตครับประเด็นแรกคือมีการแก้ไขตัวเลขผู้เสียชีวิตเป็น11รายรอดตายอีก1คนรวมทั้งหมด12คนที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับส่วนประเด็นที่2คือมีข้อมูลว่าพี่สาวของแอมนั้นเป็นเภสัชกรเปิดร้านขายยาตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่ารู้เห็นด้วยหรือไม่ไปฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะไซยาไนด์นั่นมาจากไหนนะ พี่สาวของแอมเนี่ยเป็นเภสัชนะอยู่ที่ราชบุรี นะเปิดร้านขายยา วันนี้กำลังให้เจ้าที่ชุดสวนไปเข้าไปค้นอยู่ นะว่าจะได้อะไรบ้าง นะครับเพราะเรามองว่ายาเนี่ยหรือการเรียนรู้เรื่องยาเนี่ยน่าจะมาที่นี่ นะครับนะวันนั้นอันนี้คือเบาะแสที่เขาให้การ
วันนี้มีสามีของหนึ่งในผู้เสียชีวิตในบ้านพักอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับเข้าให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยโดยเขาเชื่อว่าภรรยาตกเป็นเหยื่อถูกนางสาวแอมวางยา โดยพฤติการก็คือนางสาวแอมเนี่ยโทรนัดภรรยาให้ออกไปเจอที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอชะอำจากนั้นพอกลับมาบ้านประมาณ2ชั่วโมงก็เสียชีวิตครับสภาพร่างกายมีลักษณะดำผิดปกติแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ติดใจกระทั่งมาเจอข่าวก็เลยเชื่อว่าภรรยาน่าจะถูกวางยา ทั้งนี้ยังพบว่าภรรยาเคยลงทุนให้แอมปล่อยเงินกู้ 70,000 บาทและเงินจำนวนนี้กำลังจะได้รับเงินปันผลจากแอมแต่ว่าภรรยากลับเสียชีวิตก่อนจะรับเงินไม่กี่วันเท่านั้น ด้านตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 7 นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักที่แอมเคยอาศัยอยู่กับอดีตสามีที่เป็นตำรวจด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่กระจายกำลังการตรวจค้นทั้งภายในบ้านภายรอบบ้าน หลังจากการตรวจสอบพบขวดยาต้องสงสัยลักษณะเป็นขวดแก้วขนาดเล็กด้านในมีน้ำยาสีดำๆอยู่ประมาณครึ่งขวด ลักษณะคือถูกเผาไปแล้วนะครับจนดำแบบนี้ครับ อยู่ในกองขยะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บขวดส่งตรวจสอบกันต่อไปครับ